ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำจุลินทรีย์ไล่แมลงนะครับ เป็นจุลินทรีย์ประเภทที่ 5 นะครับ หรือเรียกว่า EM5 นะครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นต้นตำรับเนี่ยเขาเรียกว่าสุโตจูนะครับ มาดูส่วนประกอบกันเลยละกันนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีน้ำส้มสายชูนะครับ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็กากน้ำตาล 1 ลิตรนะครับ EM 1 ลิตรนะครับ แล้วก็มีเหล้าขาวนะครับ 35 หรือ 40 ดีกรีก็ได้นะครับ 1 ขวดใหญ่นะครับ ก็ประมาณ 0.65 ลิตรนะครับ ก็น้ำเปล่าอีก 6 ลิตรนะครับ ใช้ขวด 1.5 ลิตร 4 ขวดนะครับ ตวงลงไปในถังเลยนะครับ ถังหมักก็ซื้อเอานะครับ 69 บาทนะ ผมไปซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับ อันดับแรกจะเทกากน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ ประมาณ 1 ลิตรนะครับ กากน้ำตาล 1 ลิตร เทลงไปก่อน เพราะว่ากากน้ำตาลนี้มันจะคนยากนิดนึงนะครับ กว่ามันจะละลายนะครับ กลิ่นจะออกคล้ายๆน้ำตาลไหม้นะครับ น้ำตาลที่เราไปเคี่ยวนะครับ คนนานมากนะครับ กว่ามันจะละลายหายเหนียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ 1 ลิตรนะครับ น้ำส้มสายชู 1 ลิตร เสร็จแล้วก็ใส่เหล้าขาวนะครับ 1 ขวดใหญ่นะครับ หรือที่ของผมเป็นเหล้า 40 ดีกรีนะครับ สุดท้ายก็ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ EM ลงไปนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ครับ คนเสร็จแล้วก็หาถุงอะไรมาครอบปิดปากถังไว้นะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ แล้วเราจะหมักไว้ 15 วันนะครับ อัตราเอาไปใช้นะครับ ถ้าป้องกันแมลงพ่นทุก 1 อาทิตย์เนี่ยก็ใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับ ต่อไปเราก็หาอะไรมาเอาปิดฝาถังไว้เลยก็จะดีมากนะครับ